ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัว ตั้งอยู่บ้านหนองบัว หมู่ที่ 7 ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 4 หมู่บ้าน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวโชติกา ลัทธิธรรม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 ท่าน คณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัว ปีการศึกษา 2567 เด็กหญิงสุพิศราสุวรรณบุตร ประธานนักเรียน เด็กชายเทวาวิทย์จรุนล่า รองประธานสภานักเรียน เด็กหญิงกุลจิลาเทิดทองดี เลขานุการสภานักเรียน เด็กหญิงณัฐพรอนุอัน ประชาสัมพันธ์ เด็กหญิงพรกมลทองหล่อ หัวหน้าฝ่ายวิชาการ เด็กชายทรงธรรมชัยสงฆ์ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรม เด็กชายพีรวัตรอำไพ หัวหน้าฝ่ายชุมนุม เด็กชายทิติศรีบัวอ่อน เหรัญญิก เด็กชายเศรษฐวุฒิคงแสนคำ หัวหน้าฝ่ายปกครอง เด็กชายการนิธินนรุ่งเรือง หัวหน้าฝ่ายสัมพันธ์ชุมชนและเครือข่าย องค์ประกอบที่ 1 การดำเนินงานส่งเสริมสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน 1. มีแผนงานโครงการส่งเสริมสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน 2. มีระเบียบข้อบังคับ ธรรมนูญว่าด้วยสภานักเรียนของโรงเรียน 3. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ครูที่ปรึกษากิจกรรมสภานักเรียน 4. มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียน 5. มีห้องสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมของสภานักเรียน โรงเรียนได้จัดห้องประชุมสภานักเรียนไว้สำหรับการประชุมคณะกรรมการนักเรียน 6. มีการอบรมพัฒนาคณะกรรมการสภานักเรียน 7. มีกระบวนการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานจากสภารุ่นพี่ 8. มีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงานของการส่งเสริมประชาธิปไตยของสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ 1.2 ที่มาของสภานักเรียน สอดคล้องกับกระบวนการประชาธิปไตย 1. มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสภานักเรียน 2. มีกระบวนการรับสมัครตัวแทนนักเรียน 3. มีการรณรงค์หาเสียงของผู้สมัคร 4. มีการเลือกตั้งตัวแทนนักเรียน ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการประชาธิปไตย 5. มีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 การกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสภานักเรียน 1. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ 2. มีแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานสภานักเรียน 3. มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสภานักเรียน เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับธรรมนูญว่าด้วยสภานักเรียนของโรงเรียน 4. มีคู่มือการดำเนินงานสภานักเรียนของโรงเรียน ตามแนวทางการดำเนินงานของสพฐ ตัวบ่งชี้ 1.4 การบูรณาการกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้กับสภานักเรียน 1. บูรณาการงานกิจกรรมสภานักเรียน 5 กลุ่มสาระขึ้นไป เช่น การร่วมกิจกรรมกีฬาร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ร่วมกิจกรรมวันสำคัญกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม กิจกรรมกลุ่มการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่ร่วมกับกลุ่มสาระภาษาไทย กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมของสภานักเรียนในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน ตัวบ่งชี้ 2.1 สภานักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ครบทั้ง 6 ข้อ ดังนี้ 1. กำหนดแผนงานโครงการกิจกรรม 2. การจัดตั้งชุมนุม ชมรม 3. การประชุมคณะกรรมการสภานักเรียนกำหนดประชุมประจำทุกเดือน หรือกรณีมีเหตุจำเป็นเร่งด่วน จะมีการประชุมหัวหน้าฝ่ายทั้ง 4 ฝ่าย 4. การลงมือปฏิบัติกิจกรรม ตั้งแต่การวางแผนการทำกิจกรรมโดยสภานักเรียน จะมีการประชุมร่วมกับนักเรียน คณะครู เพื่อระดมความคิดเห็นและวางแผนการทำงาน 5. การประเมินผล เมื่อมีการทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จสิ้นลง สภานักเรียนจะต้องมีการถอดบทเรียน 6. การรายงานผล เมื่อสภานักเรียนทำกิจกรรมโครงการต่างๆ เสร็จสิ้น ก็จะมีการรายงานผลการทำกิจกรรม ต่อผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อรับทราบ ตัวบ่งชี้ 2.2 สภานักเรียนมีการดำเนินการกิจกรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยตามวิถีประชาธิปไตย 3 ประการ คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม จำนวน 6 กิจกรรมขึ้นไป ดังนี้ สภานักเรียนมีการดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ตามวิถีประชาธิปไตย สอดคล้องกับหลักการ 3 ประการ 1. คารวธรรม เช่น การทำความเคารพ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย 2. สามัคคีธรรม เช่น การร่วมมือช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 3. ปัญญาธรรม เช่น การใช้เหตุผล การแก้ปัญหา การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ตัวบ่งชี้ 2.3 สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามคุณลักษณะ 3 ประการ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ภายใต้เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม และมิติด้านวัตถุ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ตัวบ่งชี้ 2.4 สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ 1. รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เช่น สภานักเรียนเป็นผู้นำทำหน้าที่หน้าเสาธง คณะกรรมการสภานักเรียนร่วมกิจกรรมพิธีวันสำคัญทุกกิจกรรม ตัวบ่งชี้ 2.5 สภานักเรียนดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็ก 4 ประการ คือ 1. สิทธิที่จะมีชีวิต 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม ตัวบ่งชี้ 2.6 สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนการเลือกตั้งดังนี้ 1. การรณรงค์ เผยแพร่ความรู้การเลือกตั้ง สู่โรงเรียนท้องถิ่นหรือระดับชาติ 2. การเลือกตั้งสภานักเรียน 3. การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือระดับชาติ ตัวบ่งชี้ 2.7 สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม โดยการนำหลักธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติ ภายใต้เงื่อนไข 10 ประการ คือ 1. หลักประสิทธิภาพ 2. หลักประสิทธิผล 3. หลักการตอบสนอง 4. หลักภาระรับผิดชอบสามารถตรวจสอบได้ 5. หลักเปิดเผยโปร่งใส 6. หลักนิติธรรม 7. หลักความเสมอภาค 8. การมีส่วนร่วม การพยายามแสวงหาฉันทามติ 9. หลักการกระจายอำนาจ 10. หลักคุณธรรมจริยธรรม ตัวบ่งชี้ 2.8 สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและชุมชน มีกิจกรรมที่ปฏิบัติมีเนื้อหากระบวนการที่แสดงถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในโรงเรียนและชุมชน ตัวบ่งชี้ 2.9 สภานักเรียนดำเนินการประเมิน สรุป และรายงานผลการจัดโครงการ กิจกรรม การมีส่วนร่วมของสภานักเรียน อย่างชัดเจนในรอบ1ปีการศึกษา มีการประเมิน80%ของโครงการ กิจกรรมที่สภานักเรียนดำเนินการ องค์ประกอบที่ 3 การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับชุมชน องค์กร ภาครัฐ และเอกชน ตัวบ่งชี้ 3.1 การกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรมการดำเนินงาน ในการสร้างเครือข่าย 1. มีแผนงานโครงการ กิจกรรม ในการสร้างเครือข่ายอย่างชัดเจน 2. มีปฏิทินและปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดอย่างชัดเจน เช่น กิจกรรมวันลูกเสือไทย กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมบุญบั้งไฟ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 3. มีการประเมิน สรุป และรายงานผลกิจกรรม 4. มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในการสร้างเครือข่าย ตัวบ่งชี้ 3.2 การทำงานระหว่างสภานักเรียนกับเครือข่ายต่างๆ ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ ด้านทรัพยากร เพื่อดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน ตัวบ่งชี้ 3.3 สภานักเรียนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตย 1. ให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตย และให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมกับนักเรียน ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน 2. มีการทำข้อตกลงเกี่ยวกับประชาธิปไตย ร่วมมือเครือข่ายชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน ตัวบ่งชี้ 3.4 สภานักเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ ได้รับคัดเลือกเป็นผลงานการขับเคลื่อน ตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2567 กิจกรรม TSC The Best History สืบสานสร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต
สวัสดีค่ะ วันนี้สภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวของเรา ได้รับความเมตตาจากพระครูประโชติพิพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อเรือง เจ้าอาวาสวัดบุรพาหนองบัว ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ได้ให้ความรู้เรื่องประเพณีบุญหนอง ความเป็นมาของบุญหนองจัดขึ้นในเดือน 6 หรือเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นหนองน้ำในชุมชน เป็นแหล่งน้ำให้คนในชุมชนได้ใช้บริโภคในสมัยโบราณ สมัยบรรพบุรุษของคนในชุมชน บ้านหนองบัว ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ต่อมาปัจจุบันก็ได้มีน้ำประปาให้คนในชุมชนได้ใช้ จึงจัดประเพณีบุญหนองขึ้นมาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในท้องถิ่น ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าจะนำความเจริญ รุ่งเรือง และความสมบูรณ์พูนสุขมาสู่ชุมชน
ในปัจจุบันจึงได้จัดประเพณีบุญหนอง รวมกับประเพณีบุญบั้งไฟ และมีหน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสงมาช่วยสนับสนุนด้านงบประมาณในการจัดประเพณีนี้ โรงเรียนบ้านหนองบัวได้นำขบวนเข้าร่วม โดยมีขบวนผาแดงนางไอ่ ขบวนอีสานบ้านเฮา มีการนำผักผลไม้จากชาวบ้านและนักเรียนเข้ามาร่วมขบวนด้วย เป็นสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ และมีขบวนนางรำเป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้าน บุญบั้งไฟจัดขึ้นด้วยหลายเหตุผลที่สำคัญทางศาสนาและสังคม ดังนี้ 1. การขอฝน 2. การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 3. การเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน 4. การรักษาวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น 5. การเสริมสร้างการท่องเที่ยวในชุมชน
สภานักเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัว สวัสดีค่ะ
องค์ประกอบที่ 4 มีผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียน วิธีการทำงานที่ดีที่สุดในเรื่องนั้นๆ มีนวัตกรรม ระบบบริหารงาน วิธีการให้บรรลุเป้าหมายระดับสูงสุด ปฏิบัติต่อเนื่องมีหลักฐานสนับสนุนแสดงถึงผลงานหรือความสำเร็จ เช่น ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ได้รับรางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสถานศึกษาสีขาวระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2566 ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกระทรวงสาธารณสุข ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ประเภทระดับประถมศึกษา การประกวดวิดีโอคลิปสื่อสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลระดับดี กิจกรรมการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด To be Number One Dancersize Contest อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม รุ่นจูเนียร์และรุ่น Pre-Teen Age